คันเลขออกสามหกกูได้สามร้อยสนอก
อ่า
คันออกหกสามกูได้เจ็ดหมื่นสนอก
โอ้
เพิ่นสิลงมาบอกเลยเลยบอกอยู่อ่างเลย
โอ
อื้
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกมาเป็นตัว
ม
โอ
อืม
เพิ่น้บ่ได้บอกมาเขียนบอกเรื่องอากาศเรื่องหยังเลย
เออ
มาเลยทุกเที่ยวเพิ่นเขียนบอกว่า กูไว้หันเด้ออยู่ในอ่างเด้อไปเบิ่งเอา
โอ้
เข้าฝันบอกพ่อ
นี่อ่าง ฮะ
เพิ่นมาเข้าฝันติ
เออมาเข้าฝัน
โอ้
อืม
เออ
อืม
เพิ่นมาบอกไม่พี่มาบอกในอ่าง
เออ
ไปไปเบิ่งห้าลังเทียมันก็
เออ
ห้าลังเทียมันก็เป็นแดงยิ่งคืงห้าลังเทียมันก็แดงยิ่งคืง
เออ
กันเฮาไปบ่อยผู้ใดไปท่วง
อ่ะเห็นอะไรก็เห็น
เห็นก็คือเห็นคือปล่อย
เออ เออ
ปีหกหกกับหกหกหัน กับหกห้านั่นคนมานี่บ่แม่นน้อยๆเด้
โอ
โอ้
้
มองนี่
เออมาเบิ่งอ่างนั่นมาเบิ่ง
ครับ แปลว่า มองจอรถนี่เต็มหมดเลย
ไม่รถมอไซค์นี่
อืม โอ
อ่า
มือละเศร้าคันหมดแล้ว
้ โอ้เอาเอาองซี่พ่อเริ่มตั้งแต่มืออันตั้งแต่งวดที่ว่าเพิ่นมาเขียนในก่อนเพิ่นมาจูงแขนพ่อไปหาติ
อ่า
มือ มือเลขที่ออก มือวันที่สิบหกที่แล้วมา
อ่า งวดงวดที่ผ่านผ่านนี่ไหม
อ่า
ฮาล่ะมือ
เออ
มือเลขที่ออก
อืม
เพิ่นมาเพิ่นมาบอก มานี้เอาท่านมันว่า
โอ้
มานี้สิพาเบิ่งอันนึงเอาท่าน
เพิ่นไปหาพ่ออยู่ไส
เอ้า มาพ้อกันอยู่นี่เลย
โอ
ที่เสียงหน้าหน่อยล่ะ
้ เออ
อืม
เพิ่นเลยจูงแขนไปจูงแขนไปปุ๊บ
เหนื่อยแต่ละครับ
อืมมืดแล้ว
เบิ่งเอาว่าท่านดอก
เฮาตรงอยู่ทั้งคุณเนี่ย
ปล่อยยัง
เออพ่ออยู่ทั้งพี่พ่อเอา
พี่พี่นะ
เออทั้งพี่ก็ได้ทั้งรถก็ได้
เอานี่
เอา
เออ
รอรถพี่ละ
พี่น้องเนาะ
เอามืด
เอาเอาเอาพี่น้องเนาะ
เออเอาเอาไม้ครับพี่ซี่ครับผม
อ่ามาติดตามรับชมรับฟัง
อืมเป็นมันมุมมืด
ตาม
เออแกงบ่
เออแกล้งโยบัดนี่เอา
น้ำหาจนฮอดหนองบัวลำภูพี่น้อง
อืม ครับผมอืม
ได้ยินข่าวว่า
บานี้
อ่า
ฝันแม่น
อ่า
เพิ่น
ผีหัวหล่อนมาบอก
เพิ่นเลยมาบอก
อี
อืม
เพิ่นจูงแขนไปเบิ่ง
เออ
ไปเบิ่งในอ่างน้ำไปเลี้ยวเบิ่งนี่แหละบ่มีหยังแปลนเล่าเล่าอยู่แต่ละพวกเลยถามว่า
อืม บอกว่าอันนี้ไหมอันที่ว่าเขียนใส่เครื่องฟ้านี่ไหม
เขียนตั้งว่าเพิ่นไปสิพัดสิพาไปเบิ่งเลขว่าซั่น้
โอ
ไปเบิ่งกูใส่กับคนอยู่เทิงฟ้าพุ่นเลย
อืม โอ้
ใส่เลี้ยวขึ้นไปคือจังบ่มีหยังนี่
เออ
อ่ะ
แปลนจังป้างลง
อืม
บางเพิ่นเลยเขียนอันนี้มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะก็เขียนมันก็เพิ่นก็เขียนให้ เจ็ดห้าเจ็ด
อ่ะ
สามหกหกเพิ่นมาเขียนซ้ำอีกเด้บัดนี้
อืม
มาหกหกสาม
เออ
อ่ะ
เอามึงเขียนจังซี่ซะนี่
บ้านนี้คือว่าพ่อว่ามันมีคู่ใดที่แดง
อ่ะ
คู่หกหกสามแดง
โอ
โอ้เขียนให้นะ
้
เออ
อืม
มันก็เลยมาออกก็เลยไปซื้อเลข
อืม
ไปหาซื้อทั้งเมืองเลย
อืม
อ่ะ
วังตะพุ่งทั้งหนองบัว ไปได้มาก สุดใหญ่ หาใบ
หาไป
เออ ก็เลยซื้อน้ำเขา
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า พ่อคือซื้อเลขตัวนี้ท่าน เอ้าเลขเขาบอกจังซี่แล้วก็ซื้อทั้งน้ำเขาจังซี่ด้วยสม
โอ้เลขผีบอกเต้
เลขผีบอก บ้านนี้ ก็เลยพอดีมากก็เลย มาบอกแล้วก็ไปซื้อซื้อมาแล้ว นี่ ก็เลยถามมาเขาถามว่าใส่เลขสนอกบอกมันสี่เบิ้งนั่นเนี่ยเลขตัวนั้น
อ่ะ โอ้
ใส่บ่มีหรอกมึงหาตัวกูสนอก
เออ
บ่เห็นยังไงมันก็ขึ้นมาคอยขึ้นมาทีละ นั่นขึ้นเลขเจ็ดห้าเจ็ด
โอ
หก้ ไอ้ สามหกหกมันมาเขียนน้ำทับอีกมันมาหกหกสามอีก
อ่ะ
มันเขียนน้ำทับกันไว้อะนะ
ครับ
เอามันเขียนจังมันก็เขียนจังสี่สนอก
อืม
เขียนสี่ก็เอารถเลยมันเลยไปซื้อมาบัดนี้
อ่ะ
พอได้มากอ่ะบ้านพ่อลูกคลิปพอไว้แล้วก็เลยออกไปซื้อ
เออ
ไปหนองบัวเอ่อเมียงเลย
มึงเลยเลย
เออเปลี่ยนไปเมืองเลยไปได้ว่า
ปาดตัว
ไปเทียบแรกเลยไปหนองบัวก่อนหนองบัวมี
อ่ะ
ก็เลยไปเมืองเลยเอาวังสะพุง
ครับ อ่ะ
ไปวังสะพุงก็เลยเออไม่มองไงมันเลยไปก็ได้มาห้าใบ
มองไงเลย ครับ
ห้าใบรู้ว่าสี่หกร้อย
อ่า
เออหก
อืม
ห้าใบหกร้อย
อ่า
หกร้อยแล้วก็ก็เลยมา มากับมามาออกก็เลยมาซื้อเลขเลขออกสามหกกูได้สามร้อยสนอก
อ่า
การออกหกสามกูได้เจ็ดหมื่นสนอก
โอ้ ออกห้าหกสามเลยบาทเนี่ย
บาทนี้มันผิดตัวเดียว
อ่ะสามตัว
เออ ผิดห้าหกสามมาแล้ว
อ่า
เลขเจ็ดตัวหันผิดแต้มเดียว
เออ
โอ้
ปาดตัวพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อเซียนยกให้เบิ่งแน่
แต่งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาครับนั่นนี่คือ
โอ
เลขเจ็ด้ตัว
งวดที่ อ่าเนี่ย
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
อันนี้งวดที่ผ่านมาหลักฐานยืนยันของพ่อเซียน
อ่าอ่าอ่า
ผิดแต้มเดียวคือเลขหกครับพี่ผม
อื
อืม
ม
ผิดแต้มเดียว
ครับผมอืม
คันว่าสั้นกับสามสิบล้านบาท
โอ
โอ้
้
อ่า
บอกบอกคอยว่าทำไมอืม
อ่า
สามสิบล้าน
ครับผมอืม
เป็นยางต่ำ
ไม่
ร้อยสามสิบล้านแล้ว
โอ้คนกติซายอีกแล้วเนาะพอ
ว้ายยังวะอืม
เอา
อ่า
นี่งวดที่สี่เลยนี่มัน
ครับ
เออ
มันสุยนี่
อืมสุยงวดที่สี่
เอ้า
นี่งวดที่สี่นี่นี่
เนี่ย
เออ
งวดไอ้
เอาเบิ่ง
เออ
เจ็ดเจ็ดเก้า
คักๆเลยครับวิธีครับผม
เข้าของเขามันแปด
อืม
ศูนย์เจ็ด
โอ
อืม้
เออ เจ็ดเจ็ดเก้า
อ่าคือ คือหกตัวนี่พิษแต้มหนึ่งนะครับเนาะ
เออข้างหน้าพิษแต้มหนึ่ง
ครับผมอืม
จนได้ใส่ขอบไว้
โอ้ครับผมอืม
ลอตเตอรี่
เออได้ขอบไว้เลยทุกมูนี่
ป๊าดแล้ววันสิวเฉียด
โอ้ อืม
สีเฉียดนะ
อืม
โอ้
ขั้นผิดแต้มหนึ่งไม่ผิดตัวท้ายก็ยังคิดว่ารางวัลใกล้เคียงนะพอเนาะ
ไอ
เออลดลง
เออบานนี้มัน
อืม
แต้มหนึ่ง
ผิดตัวทุบมันออกเจ็ดเจ็ดเก้ามันออก
เออ อืม อืม
ของเฮาหก ศูนย์เจ็ด
อืม
อื
เลข หกศูนย์เจ็ด
อืมอัน
มพี่น้องเอ้ย
อัน
เจ็ดเจ็ดเก้า
เอาชุดเจ็ดเจ็ดเก้ากับผิดแต้มหนึ่งอีก
อืม
ผิดแต้มข้างหน้าแต้มเดียว
โอ้ครับ
อ่า
งวดนี้วันวันนี้งานผิด
ผม อืม
ตอนที่สี่
อืม
อ่า
ไปไล่อยู่แต่เว้ยมาหาตัวกูซะนะ
อ่า
อ่า
เบิ้งไอ้ตัวจังไรเบิ้งอีกก็ท่านเขาเรียกไปเบิ้งอีกเลขเลขคนเขียนให้น่ะ แปดหกห้า สี่แปดศูนย์นี่เลข เบิ้งเอาวันนี้เลขเลขเลขมันสิเปลี่ยน
ฮะ
เลข
ฮะ
เลขมันสิเปลี่ยนเปลี่ยนตัวไหนที
มันสิสลับชุดอยู่บ่
มันสิรับ มันสิรับสลับสองตัวไทย
โอ้
แปดศูนย์น่ะ
เออ
อืม
คือเพิ่น
โตนา บานี้เดี๋ยวว่าว่างรถตะกอน
อ่ะ
อ่าอ่า
โตนา เพิ่นบอกเขียนสีแดงมากำกับ
โอ้
คือก่อนงวดวันหนึ่งหัน
เอาชุดชุดไหนเพิ่นบ่เขียนสีแดงพอ
สุด แปดหกห้า
แปดหกหาในบ่มันสีแดง
เออ
เอา
อ่ะ
แปดหกหาบ่แม่นสีแดงเด้อครับเด้อ เอฟซี
เออ
ครับผม อืม
เขียนยาวเลยพอเขียนยาวมาเลยเขียนยาวต่ำนั่นเลย
เออ แปดหกห้า
เออ
อ่ะ
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์นี่สีแดง
เออ
อื
นะ
ม
ครับผมเอาฟังคักๆเด้อครับ เอฟซีครับผม
แปดหกห้า
อืม ค่อยสิชัดเจนบัดนี่
เอา
อ่า ตัวใดสีแดงตัวใดสีดำครับอยู่ที่ครับผม อืม อ้าวเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นเลยบอกให้ไปซ่อมมึงติพ่อ
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เบิ่งเบิ่งดูเข้าไป
ฮะ
เบิ่งเอามาผีเบิ่งดู
เดี๋ยว
อ่ะ
อันเพิ่นอัน เพิ่นเขียนให้แล้วพ่อไปซ่อมมึงติ
ตองเบิ่ง โตข้างหน้านี่สิเป็นสี
เออ
สีดำ
เออถือถือเป็นว่านี่
อ่ะ
เออถือ
โอ
เออโอเคเออ้
เออ
โอเคถือเนาะ
เออถือ
อืม
ตัวสี่แปดศูนย์นั่น มันเป็นสีแดงมัดแดงจึงคืงเลย
โอ้
แต่เลขสองตัวนี้ระวังให้ดีตัวแปดศูนย์อาจจะเป็นศูนย์แปด
โอ้เป็นยังไงคือวางสั่น
เอ้ามันสิกลับกันเนี่ยคือเห็นว่างอนตัวคืองอนว่าไงกัน บางหนึ่งมันเขียนหกหกเลขหกตัว
เออ
เลขหกตัวแรกอ่ะมันเขียนวัดมันคล้ายๆเลขเขียนเป็นเลขขาแล้วแต่ว่าขามันเป็นหาง
เออ
มันซีดขึ้น
สิ้นขึ้น
เออ
ก็เลยว่าเป็นหก
เออ ที่ว่ามันก็จะเป็นหกนะก็ยังว่ายังบอกแหละว่ามันก็จะเป็นอันเต็มที่ มันคือมีปัญหาตรงนี้
เออ อืม
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นมาเขียนไว้ยังที่เพิ่นมาเขียนแปดหกห้า
เออ
สี่แปดศูนย์แต่ว่าสีแดงแต่ว่าเขียนเขียนทับกันไว้
เอา
สี่
บ่บ่เขียนอย่างสิเขียนทับ
เทียบกันไว้เลยเขียนเขาจำได้
เขียน โอ้
จำได้อยู่ว่าว่าว่ามันผีแดงอะไร
อืม
เพิ่นเขียนกองไว้
ครับผม
สี่แปดศูนย์เพิ่นเขียนทับกันไว้กองไว้เลย
เขียนทับเลขแปดหกห้านี่บ่
ว่าแล้วเขียนทับสี่แปดละสี่นั่นล่ะเอาแปดไปทับสี่
เออ
เอาศูนย์ไปทับแปด
โอ้เลขสามตัวเนี่ยเอาทับกันไว้
เออ
โอ้บ่บ่เป็นเขียนเลี่ยงให้เฮา
บอเขียนเลี่ยง
อืมเขียนสี่แล้วก็ไปเขียนแปดเขียนแปดก็เขียนศูนย์
เออ
เลขขี้กันไว้เลี่ยงกันทับกันไว้นะ
เลี่ยงกันทับกันไว้ทับขึ้นมาเลย
เอาฟังให้ชัดๆนะ เอฟ ซี ครับผม ตัวนี้สำคัญเป็นบ่
ตัวนี้ทำงั้น
อืม
อาจจะเป็นสี่ศูนย์แปดก็ได้
โอ้เฮาย้ำเอาอยู่นี่นี่ละ
เออย้ำมาอยู่ในนี้
อืมอืม อืม เออบ่ต้องไปนังเอื้อนให้ย้ำเอาอยู่นี่นี่เลขระหว่างหกตัวนี่
ยังขันถือก็ยังกี่ไร่ไม่เกินสองล้าน
หือ ตัวนี้
<laughs>
โอ้
ใต้ดินเลย
โอ้
ใต้ฟ้า
เออเออ
ตัวนี้ที่ซื้อใต้ฟ้า
เออ เพิ่น ย้ำไว้แล้วพอเซียนแปลแล้วขั้นมันได้ตัวนี้นั่น
สองล้าน
สองล้านแล้วเนาะ
อ่า
เอา เอฟ ซี ครับผม
ถ้าสองตัวก็อยู่มัน
สองล้าน
เท่าเดิมเจ็ดหมื่น
เออ
เพื่อนไปรับมงกุฎ
ผีหัวร้อนนี่
เออเพื่อนไปรับยศ
โอ้
เพื่อนไปรับมงกุฎจึงยังละเพื่อน เพื่อนมาให้แล้วเพื่อนมาให้เบิ้งแล้ว
โอ้
มาให้เบิ้งในอ่างหันละ
เออ
เป็นรูปรูปเล็กน้อยใส่มงกุฎสีขาว
เจ้
เออ
อืม
แต่ว่าเพิ่นกลับขึ้นเพิ่นเพิ่นลงมาเพิ่นก็ลงมาส่งท่าแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปอีก
โอ้ เอฟ ซี เอา เพิ่นมาส่งข่าวแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปอีกกันบ่
อืม
อันนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่พอ
อันนี้งวดที่สามความกันตอนนั้นกำลังหา
โอ
คะแนนผู้ใหญ่บ้าน
้ โอ้กำลังหาเสียงให้หลานชาย
ก็พูดว่าอยู่
วุ่นวายใครลูกหลานไส้
อืม
โอ้ให้สี่เก้าแปด
อืม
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 เลขออกแปดเก้าสี่
อืม
อืม
งวดแรกอ่ะ
เออ
งวดที่สองว่าให้หกตัว
ให้หกตัว
อืม
งวดนี้ก็ให้หกตัว
โอ
อืม้
เอาพี่น้องมีโอกาส
โอ้เพิ่นสิ
เพิ่นจะ ขันเพิ่นลงมาเพียงว่าปีหกหกเพิ่นบ่ลงมา
เออ
อยู่ต้องมาหาเฮงมาก่อนล่ะเพิ่นบ่ลงมาเด่น
เออส่งมาใหม่ๆ
สุขมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
เออมาใหม่ๆเพิ่นบ่นั่น
อ
เพิ่นสิมีคนไปเฮ็ดหยังเพิ่นอยู่
ืม อ่าอ่า
อืม
อยู่กับน้ำล่ะ